สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับกับช่อง Artitaya TV นะครับ ก็เปิดมาตาแรกก็ยิงครับยิงหัวแตกไปเลยครับ <coughs> โอเคครับ รอบที่สองครับ โอเคครับก็ อ้าว <coughs> ก็ มาพากนะครับก็มาพากต่อ ครับก็ยิง ยิงไม่โดนครับ <coughs> เปลี่ยนเป็นปืนลูกซองนะครับสองควงตอนนี้แตกครับแตก <coughs> มาต่อรอบที่สามกันนะครับ โอเคผมได้เลือกปืน ปืนสไนนะครับก็ อืม ลูกซองก็ปืน Desert นะครับก็ ไม่ว่าจะยิงหัวโดนหรือเปล่านะครับก็ อาจจะไม่โดนก็ได้นะครับ <coughs> โอเคครับก็ เออวิ่งวิ่งผมเล่นเป็นตัวนิกิตานะครับก็ ลองเล่นตัวผู้หญิงบ้างนะครับ โอเคครับ โอเคผมได้วิ่งหาศัตรูไปนะครับ <coughs> ก็เหมือนเห็นแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง ผมได้หยิบ Desert มา ผมว่าจะยิงหัวแต่ก็ยิงไม่โดนจังหวะนี้ยิงหัวแตก หัวแตกครับหัวแตก คิดคิดครับคิด คิดหน่อยครับคิดหน่อย <laughs> คิดหน่อยครับอ้าว ก็ มาพากนะครับก็ อันนี้คือคลิปรอน้องอันนี้คือคลิปรอนล้วนนะครับที่ผมไม่ได้พาก ครับเพราะว่าขี้ขี้เกียจพากนะครับลงไปแบบเงียบๆก็แบบโอ้เงียบจังเลย แบบผมก็เลยแบบมาพากนะครับ อย่างวันนี้เหมือนว่าจะยิงหัวแต่ก็ยิงไม่โดนอีกแล้ว วันนี้ เฮ้ยเฮ้ยยิงหัวหน่อยอ้าย ไม่ยิงหัววะ อ้ามยิงเฮ้ย ปั๊มยาแป๊บครับก็ จะยิงหัวแต่ยิงไม่โดน เอ้ยไม่โดนวะ ตายครับตาย อ้ำ ก็ เอ่อ ดูครับว่าเขาจะเลือกเป็นปืนอะไรนะครับก็รอ น่าจะเป็น มีดบินนะครับก็ เอ่อ น่าอ่าไม่ใช่มีดบินดิ เขาเลือกเป็นมีดบินมากับ เอ เค ครับ อ่า ก็ จังหวะนี้ก็ หาไปยิงยิงยิงหัว อ้อยิงหัวไม่แตกครับเดี๋ยวระเบิดน้ำแข็งไป โอเคครับ โอเคยิงยิงยิงเฮ้ย ช่วงนี้ผมยิงหัวไม่ค่อยโดนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ โอ้โห เขาใช้มีดปีนครับ เขาโกงนะครับ อ้าม โอเคครับ ก็ เออเมื่อกี้ผมตายนะครับ ก็มาเลย อ้ามโยน โอเคครับ ก็โยนครับ เหมือนแบบ ผมจะดูครับ เขาอยู่ตรงนี้ครับ ผมยิงครับ ยิง ยิง ลาก ยิงไม่โดนหัวอีก เรียบร้อยครับ ยิงไม่โดนหัว เขาใช้มีดปีนอีกแล้ว อ่า โอเคครับ ก็ ผมได้เลือกปืนเป็น เอ็ม พี สี่สิบ กับ เอ่อ ซองชาร์จนะครับ เอ่อ เมื่อกี้ผมจะเลือกเป็นซองควง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นซองชาร์จแทนนะครับ ก็ รอครับ โอเคครับ อืม อืม จังหวะนี้ยังไง อันนี้ยังไง เขาได้ขึ้นมาครับ ผมทำการโยนระเบิดน้ำแข็งตัดหน้าเขาไปก่อน โดนครับ ยิง เอ้ย ไม่แตก โอ้โห หัวไม่แตกนะครับเมื่อกี้ น่าเสียดายนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็ ก็วิ่ง เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับ อาจจะภาคกวนๆนิดนึงเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ้ำ ก็ มาพากนะครับ มาพาก แบบลงคลิปไปแบบคลิปเงียบ คลิปเงียบนะครับ ก็หา ก็หาว่าผมแบบไม่พากเสียงแบบโอ้โหเงียบแบบอืมอะไรเงี้ย ผมทำการตั้งไอ้วอล ผมยังไม่ตายครับ แต่ว่าเกือบตายนะครับ ผมได้ท่องคาถาไปเมื่อกี้ พุทธังปังตาสังฆังวันตานะครับ ก็ห้าม ทำการหยด เอ้ย ทำการโยนระเบิดน้ำแข็งไป ผมอาจจะพูดผิดบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมรอศัตรูนะครับ แต่ว่าผม ทำการรอ รอครับ รอ จังหวะนี้มาเห็นนะ วันนี้ยิงหัวแตกครับ